ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีวิธีการ เปิด แอร์นะครับหรือเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยโทรศัพท์นะครับ ด้วยโทรศัพท์นะครับ ในกรณีที่รีโมทของท่านเนี่ย อาจจะเสียนะครับหรือรีโมทแอร์เสียนะครับท่านก็สามารถที่จะ ใช้โทรศัพท์เปิดแทนได้นะครับซึ่งโทรศัพท์ที่จะใช้เปิดแทนรีโมทได้นั้นก็ตัวนี้เป็น เสี่ยวหมีนะครับ Mi 10 นะครับแล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งก็จะเป็นหัวเว่ยนะครับที่สามารถที่จะใช้แทนรีโมทได้นะครับก็เป็นพวก P Series ขึ้นไปนะครับก็สามารถที่จะ สามารถใช้แทนรีโมทได้นะครับนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับในตัวรีโมทนะครับถ้ามันเสียนะครับเรามีวิธีการตรวจเช็คยังไงนะครับวิธีง่ายๆนะครับก็ หยิบรีโมทขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้โทรศัพท์นะครับเปิดไปที่กล้อง เปิดที่กล้องนะครับ อย่างนี้ครับแล้วก็หันรีโมทขึ้นนะครับ แล้วกดไปที่รีโมทนะครับ เห็นรีโมทไหมครับรีโมทขึ้นสีแดงๆนี่ครับ ถ้ากดรีโมทแล้วขึ้นแดงๆนะครับที่หัวรีโมทส่งสัญญาณแสดงว่ารีโมทใช้ได้นะครับแต่ถ้ากดแล้ว หัวส่งสัญญาณที่รีโมทนะครับไม่ขึ้นก็แสดงว่ารีโมทเสียนะครับทีนี้ถ้ารีโมทเสียเราจะทำยังไงนะครับเมื่อเราจะเปิดแอร์นะครับ เมื่อเราจะเปิดแอร์ง่ายๆนะครับโดยใช้โทรศัพท์ครับซึ่งโทรศัพท์นั้นก็สามารถที่จะเปิดแอร์ได้นะครับถ้าเป็นในส่วนของ ตัวนี้เป็นเสี่ยวหมีนะครับเราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับเมื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วนั้นก็ ไปที่เครื่องมือนะครับ เครื่องมือแล้วก็ไปที่รีโมท MI นะครับอันนี้ของเสี่ยวหมีส่งเสี่ยวหมีนะครับเราไปที่เพิ่มรีโมทนะครับ เพิ่มรีโมทแล้วก็เลือกแอร์นะครับถ้าเราจะเปิดแอร์นะครับเราก็เลือกแอร์ นะครับก็ไปยี่ห้อนะครับอันนี้ยี่ห้อซัมซุงนะครับ ยี่ห้อซัมซุงเราก็ไปที่ยี่ห้อซัมซุงอยู่ เลือกยี่ห้อซัมซุงนะครับ ซัมซุง พอได้ยี่ห้อซัมซุงแล้ว มันก็จะให้ ลองเปิดแอร์นะครับ ชี้มันก็จะบอกว่าชี้รีโมทไปที่แอร์นะครับ ชี้รีโมทไปที่แอร์แล้วกดปุ่มค้างไว้นะครับแล้วปล่อยมือนะครับ มันก็จะถามว่ามีเสียงตอบรับจากแอร์ไหม อันนี้มีเสียงตอบรับ ติดแล้วครับเราก็ตอบว่าใช่ นะครับใช่ แล้วก็มันก็จะให้ปิด เราก็ลองปิดลองดู อุปกรณ์ปิดใช้งานอยู่ใช่ไหมเราก็บอกว่าใช่ เรียบร้อยแล้วครับในการเพิ่มรีโมทมันก็จะบอกว่าจับคู่ ระหว่าง โทรศัพท์กับแอร์แล้วนะครับ เราก็ออกมา ทีนี้เราจะใช้รีโมทแล้วเราเข้าไปตรงไหนล่ะครับก็เข้ามันจะขึ้นมาที่หน้าจอให้เลยนะครับขึ้นมาตรงนี้ให้เลย ขึ้นมาที่ แอร์ซัมซุงนี่เลยแล้วก็เปิดได้ เห็นไหมครับเปิดแอร์ ในหน้าต่างของมันก็จะบอกว่าการเพิ่มอุณหภูมิ การลดอุณหภูมิเนี่ยครับ การเปิดสวิงนะครับการกำหนดทิศทางความแรงนะครับเหมือนรีโมททุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งโทรศัพท์ที่มีฟีเจอร์ ลักษณะนี้ก็จะเป็นของ มี2รุ่นนะครับที่ผมเห็นก็คือของหัวเว่ยกับของเสี่ยวหมี่นะครับส่วนยี่ห้ออื่นนั้นอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ คือไม่เพียงแค่แอร์อย่างเดียวที่เราสามารถใช้โทรศัพท์เปิดได้นะครับ ก็เป็นอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นก็ได้นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นก็ได้แล้วก็มาที่เครื่องมือเหมือนกันนะครับมาที่รีโมท นะครับเราไปที่เพิ่ม เหมือนเดิมเลยครับถ้าเป็นทีวีเราก็ไปทีวีถ้าเป็น พัดลมเราก็ไปพัดลมนะครับหรือว่าเป็นกล่อง โปรเจคเตอร์เครื่องเล่นอื่นๆมีให้เลือกหลายหลายแบบนะครับก็เราก็สามารถเข้าไปเพิ่มรีโมทได้นะครับ เหมือนที่เพิ่มแอร์ไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณมากนะครับ